'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ปอบุญสะอาดครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมเจ้า Ranger XL Plus Sport นะครับเป็นรุ่นยอดฮิตของเรานะครับ กระบะที่ถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับ มีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube นะครับ และเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ตังเมนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ Ranger XL Plus Sport เนี่ย มาพร้อมเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับ เทอร์โบแปรผัน 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตร รองรับการลุยน้ำได้ถึง 80 เซน รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตัน โดยไม่ต้องดัดแปลงเสริมแหนบนะครับ ติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงหน้าครับ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงเตี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับทำสีเดียวกับตัวรถครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ชุดกันชนหน้าครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งชุดกันชน F150 Raptor นะครับเอกลักษณ์ของชุด F150 ก็คือตัว C ตัวนี้ครับผมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัว C นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นทรงแบบ Raptor นะครับ พร้อมฟอนต์ตัวหนังสือคำว่า Ford สีแดงนะครับ กันแคร้งทำเป็นสีบลอนด์นะครับ ให้กลมกลืนกับตัวรถนะครับผม ครอบไฟหน้าตัวนี้เราทำการติดตั้งให้กับไฟ Multi Reflector นะครับ ซึ่งเป็นไฟ standard ของ Ranger XL Plus Sport ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เราทำการติดตั้งเสริมให้กับทางลูกค้านะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนยามที่ฝนตกหนักนะครับ ตัวนี้ Ranger XL Plus Sport เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เราทำการติดตั้งเสริมให้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เรามาต่อในส่วนของทางด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเรียบนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ เป็นแบบเรียบหรือแบบมีหมุดนะครับ ติดตั้งโดยการใช้กาวสองหน้านะครับ พร้อมซิลิโคนนะครับ เพื่อเพิ่มความทนทานในการใช้งานนะครับผมล้อแม็กครับ ตัวนี้เป็นล้อยางยอดฮิตของเราเลยนะครับ เป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับ พร้อมยาง Monster AT3 นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ พร้อมลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับ หน้ายางอยู่ที่ 265 นะครับ 70 16 ครับผมตัวนี้ติดตั้งราวหลังคานะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงาม เพื่อเพิ่มความเป็นออฟโรดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเพื่อเพิ่มความสวยงามเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม ติดตั้งโดยการยึดกาวสองหน้านะครับ พร้อมซีซิลิโคนเพื่อเพิ่มความทนทานนะครับกันสาดตัวนี้เราติดตั้งเป็นกันสาดของ Accessory แท้ให้นะครับ เป็นของทางศูนย์เลยนะครับ ฟิล์มเซรามิกครับแบรนด์ Ultimate นะครับ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มของฟิล์มได้นะจะเป็น 40% 60% หรือ 80% นะครับ ป้องกันร้อนกันแสง UV ได้ดีนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นแบบลายสายฟ้านะครับ ผมพร้อมคำว่า Ranger สีดำและตัว Wildtrak สีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับทางด้านข้างรถ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับสามารถออกแบบได้นะครับว่าจะ เป็นลายที่เป็นชื่อของตัวเองหรือชื่อร้านนะครับผมแล้วก็ยังมีลายให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ ตัวนี้ เรามาต่อกันที่ในส่วนของด้านท้ายกระบะนะครับท่านนี้นะครับติดตั้ง roll bar ทรง A แขนยาวนะครับ เป็นงานของ Outlander นะครับทำด้วยสี powder coat นะครับเพื่อเพิ่มความทนทานในการใช้งานนะครับ ครอบฝาถังนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับทางด้านท้ายรถนะครับ แล้วก็รับกับตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วด้วยนะครับผม liner ตัวนี้นะครับเป็น accessory แท้จากทางฟอร์ดนะครับผมป้องกันรอยขีดข่วนทนทานต่อการใช้งานนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้า Ranger XL Plus Sport คันนี้นะครับ ตกแต่งเสริมหล่อเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็ดูดีแล้วใช่ไหมครับผม ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ Ranger XL Plus Sport คันนี้นะครับ ยังมาพร้อมระบบ Airbag ABS นะครับผม และหน้าจอเรือนไมล์เมนูภาษาไทย หน้าจอวิทยุทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ มีระบบ 1669 โทรช่วยเหลืออัตโนมัติให้อีกด้วยนะครับคันนี้ แคมเปญนะครับณเดือนนี้เลยนะครับ โค้งสุดท้ายครับผมก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น next gen นะครับ ตัวนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาท หรือแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ดาวน์อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ 9,900 บาท หรือดาวน์ 39,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละ 9,100 บาทนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างครับ หรือโทรด่วน 0896661542 และช่องทางเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ตังเม วันนี้ผมปอบุญสะอาดขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะนำรถรุ่นไหนนะครับ ตกแต่ง แบบไหนนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ